มีปลาอยู่ด้วยนี่ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาหาใส่เบ็ด วันนี้เหยื่อเขียด มีเหยื่อเขียดประมาณ20กว่าตัวนี่เลยครับ นี่ลองมาใส่ดู ห่างหายไปหลายวันแล้วครับ อยู่ก็นานี่ครับ ห่างไปเป็น3-4 วัน ก็นาเจ้าของเหมือนเดิมครับ เพราะว่าเบ็ดมันน้อยไม่ได้ออกไปไหนไกล วันนี้มีผู้ช่วยมาด้วยครับ ผู้ช่วยตัวน้อย อยากมาด้วย ไปครับ ไปใส่กัน วันนี้เป็นเหยื่อเขียดครับ เบ็ดใส่ได้อยู่มั้งเขียดประมาณ20กว่าตัวนี่แหละ ไปครับ เขียด น้ำมันเริ่มแห้งแล้ว ตายแล้วครับขั้นแรกนะครับ แล้วนี่ลงมาลึกน้ำเริ่มลงแล้วหมานไหม <laughs> ต้องรอลุ้นกันอีกทีครับ บรรยากาศ ยามเย็นครับ นี่ลองใส่ตรงนี้อีก วันนั้นได้ไปตัวหนึ่งครับตรงนี้ นี่แหละอยู่ตรงนี้ได้ไปตัวหนึ่ง วันนั้นก็ได้อยู่ตรงนี้เลยครับตัวหนึ่งเราใส่เหยื่อไว้ก็หลุด เดี๋ยวนี้ลองใส่อีกครับเผื่อมีตัวมา ไปครับ ไปดูกันคันต่อไป ลุ้นไปเรื่อยๆ มองไปก็ ข้างล่างน้ำยังเยอะอยู่ พอมีที่ใส่อยู่ครับ ใส่ห่างๆ อันนี้เหยื่อมีหน่อย โอ้ เสียบยาก ไปกันต่อ ตรงนี้ใส่ไว้ตรงใกล้ๆทางน้ำไหลครับ ใส่ใกล้ๆทางน้ำไหล เผื่อจะมีตัวมา เขียดกับตัวใหญ่ๆ ไม่รู้จะเป็นยังไง ไปครับ ดูไปเรื่อยๆ ใส่แต่เลาะๆนาเจ้าของนี่แหละครับ ว่าเบ็ดมีกี่คัน ใส่ไป ว่าได้เขียดมาหน่อย อยากลองใส่ เอาลองดูดู หัดเอา เสียบลงดินไป แทงไว้อีกให้มันอยู่ที่กว้างๆอ่ะ แทงลงมา แทงเบ็ดลงมา อยากใส่เบ็ด เอา ผู้ช่วยอยากใส่ ไป ขั้นต่อไป แทงทั้งข้างก็ได้ <coughs> ให้เบ็ดมันเอียงๆก็ได้ อยากใส่ อยากหัดใส่ครับ เอาลองดู จะได้รู้จักหากินครับ แทงไปลึกๆ กดลง กดลงอย่าให้เอวมันลอย กดลงไปอีก แทงเข้าไปในดินอีก แทงเข้าไปเลย แทงเข้าไป ไปลึกๆ ไป พอ อยากใส่จริงๆ อยากทำ พามาทำก็ พามาก็อยากใส่ เห็นไปไหนก็อยากตามครับ <laughs> ก็ดีเหมือนกันครับ จะได้รู้จักหากิน ไป ไปใส่นู่นอีกคัน ข้างหน้าคันสุดท้าย บรรยากาศทุ่งนายามเย็น คันสุดท้ายแล้วครับ หมดเหยื่อละ จับมาได้นิดเดียว เสียบเอียงๆเหมือนเดิม <coughs> นั่นแหละ ลงไปต่ำๆ กดลงไปต่ำๆก่อนค่อยเสียบลงดิน ให้เหยื่อจมน้ำลงไป แล้วแทงเข้าดิน เอาออกมาก่อน ให้เหยื่อจมน้ำลงไปก่อน แทงไปอีกลึกๆ โอเค ไป ไปครับ เดี๋ยว ยามกลับครับ ไม่มีเหยื่อเปลี่ยน หมดแล้วครับเหยื่อ จะได้ยามกลับครับทีนี้แต่ว่าไม่มีเหยื่อเปลี่ยนดอกถ้าเหยื่อหลุด หรือว่ามีเหยื่อหล่อนครับ ถ้ามีตัวก็ ไม่มีเหยื่อเปลี่ยนละไปครับ พยายามขากลับเผื่อจะฟุก ยามเย็นไปครับ ขายามกลับไม่เจออีกตัวครับ ยังไม่เห็น คอยมาดูตอนคืนแต่ไม่รู้ว่าตอนคืนจะได้มาไม่รู้ครับเพราะว่าไม่มีเหยื่อ ไม่งั้นก็เช้าทีเดียว ไปครับเดี๋ยว ไปรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งไม่ตอนกลางคืนกับตอนเช้าเลยครับ ไปครับ เจอกันตอนเช้าครับ มายามตอนกลางคืนครับ แต่ว่าไม่มีเหยื่อเปลี่ยน มาดูเผื่อ มีตัวครับ ไปครับไปดูกัน เหยื่อไม่มีเปลี่ยนแล้ววันนี้ แต่เห็นตามหัวคะนาก็จะจับใส่แถวนั้นแหละถ้ามีก็จะจับ เอาครับ ถ้าไม่มีก็ ดูถ้ามีตัวก็ เอาแต่ตัวกลับคันเบ็ดกลับครับ ว่าเหยื่อมีหน่อย ช่วงนี้หาเหยื่อยากครับ เหยื่อไส้เดือนก็ใส่ไม่ไหว มัน หล่อนเยอะครับไม่ชนะเปลี่ยน ไปครับไปดูตอนคืนว่าจะ มีตัวไหม เหยื่อเขียดก็ลองเอามาใส่ครั้งแรกครับ ไม่รู้ว่าจะกินไหมไป ดูคันแรกครับ เหยื่อยังอยู่ คันต่อไปครับ ดูไปเรื่อยครับ มีเสียงปลา แต่ไม่มีเบ็ด เป็นไงคันนี้ เอา ปลาหรืออะไรนะ โอ้ตัวนี้ มีตัวครับมีตัว หมานี่เลยครับตัวนี้ เดี๋ยวก่อนครับติดนิดเดียว ติดยาด้วย มือก็ถือเขียด กำมาด้วย ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับตัวน้อยๆ โอ้ติดปากนิดเดียว ใจเย็นใจเย็น เอามาแล้วครับตัวแรก ถึงไม่ใหญ่ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ หมานตัวแรกครับ คันที่สอง หมาน เอาครับแบบนี้มีรุ่น แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ ตัวน้อยๆเอา น้อยๆก็เอา ตัวนี้เห็น คันขยับครับแต่ไม่รู้ว่าเป็นเขียดหรือว่าเป็นปลา เขียดตัวใหญ่ โอ้ ส่วนน้อยครับ ตัวมันอยู่นี่ ปลาช่อนอันนี้มันคือลาย คนเห็นไหม อ๋อ ปลาช่อนนี่ครับ แต่ว่ามันลาย ลายอย่างเยอะเลย ตัวที่สองมาแล้ว ตัวเล็ก <laughs> ไม่มีเขียดเปลี่ยนไว้ เขียดยังอยู่ครับ แต่มันไม่ดิ้น ไม่น่าจะมีตัวมานะ คันนี้คือจะเก็บเลยครับ ถ้ามีเหยื่อ จับเหยื่อได้ค่อยเอามาใส่ คันนี้ มองไปเห็นโค้งๆครับ ยามมาตั้งหลายคันละ ยามมาทางนู้นไม่เห็นอะไรเลย เป็นไงเนาะคัน ที่มันหนุ่มๆ สายคือไปทางนั้นเนาะ ตัวอยู่ไหมเนาะ โอ้ น่าจะหลุดไปแล้วครับ ติดกอหญ้า ติดกอเขา ไม่อยู่ <laughs> หลุดไปแล้ว ไม่มีเหยื่อเปลี่ยนด้วย เห็นคันนี้ยวบยวบ โอ้ เขียดตัวใหญ่โพดครับ <laughs> โอ้ ตกใจเบิด นึกว่าปลาติด ยามหมดแล้วครับ ไม่มีเหยื่อใส่เบ็ดสองอัน สองคันแล้วก็ได้ปลาช่อนน้อยสองตัวครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันตอนเช้าครับ กลับไปนอนบ้าน แล้วตอนเช้าค่อยมาใหม่ครับ ได้แค่สองตัวนี่เลยครับ กับเบ็ดสองอันแล้วกลับบ้าน ไปครับ รอลุ้นกันตอนเช้า โอ้ มากู้เบ็ดตอนเช้าครับ มาสายเลยเกือบ 7 โมง ฝนตกครับ ตกตั้งแต่ตี 2 จนตอนนี้ก็ยังรินๆอยู่ครับ 7 โมงถึงตอน 6 โมงในฝนยังตกอยู่ ไปครับ ไปดูกันว่าจะมีตัวไหมตอนเช้า โอ้ ฝนก็ตก ตกหมดคืนเลย ไปทางลัด กระท่อมอยู่นู่น อันนี้ลัดไปทางนี้ ไป ครับบรรยากาศตอนเช้า ฝนตก ท้องฟ้า นะครับยังมืดอยู่เลย แสงกำลังเพิ่งแต่จะโผล่นี่ครับ จะมีตัวไหม ฝนก็ตกคักตกเนี่ยครับ ตั้งแต่เมื่อคืนนี่ครับตี 2วันนี้วันที่3 ตุลาครับ67ตกตั้งแต่ตี 2จน6 โมงเช้าแต่ตอนนี้เกือบ7 โมงก็ ฝนก็ยังรินอยู่ครับ น้ำท่วมหมดแล้วมั้ง ตกทั้งคืนเลย เกือบทั้งคืนไม่ทั้งคืนแล้ว ตอนตกตี 2เนาะ แค่นี้ก็ท่วมคะนาแล้วครับ น้ำท่วม ลัดมาคันแรกเป็นไงเนาะ โอ้น้ำท่วมเขียด น้ำท่วมเขียดหมดเลย น้ำท่วมไปแล้วครับ ที่แรกยังไม่มีน้ำตรงนี้ แต่น้ำก็เกือบจะขึ้นมาถึงแหละ เดี๋ยวคันไหนติดจะถ่ายดูครับ น้ำเริ่มท่วมอีกแล้วครับนี่ ท่วมหัวคะนามาเลย จากที่ไม่ได้ท่วม จากที่แห้งไปแล้ว โอ้ คือจะไม่มีตัวดอกเช้านี่ ถ้าไม่กินตอนช่วงประมาณ ช่วง5 ทุ่มเที่ยงคืนครับ เพราะว่าฝนตกตอนตี 2เอา มีตัวอยู่เดี๋ยวนี้ นี่ดิ อ๋อตัวหน่อยก็เอา นี่ครับ ไม่มีแต่ตัวน้อยๆแท้ ตา นะครับ ทางนี้ โอ้ นี่ลากไปไกลแต่ไม่อยู่ ใส่ปูกิน อันนี้ก็ไม่มีตัว ไปดูได้ โอ้ เขียด อยู่ทางข้าง <laughs> เขียดจมน้ำ เห็นคันนี้มันกลมๆ ยังไงเนาะ โอ้ เหยื่อปลาตีนู่น <laughs> ยังไม่ตายเลย หรือปีนไปกับประจักษ์ยังไม่ทันตาย เบ็ดคันนี้หลุดเลย ไม่รู้อีกตัวจะอยู่ไหม ไม่น่าอยู่ เงียบเลย โอ้โห น้ำลึกด้วย ไม่น่าจะอยู่ น่าจะหลุด จริงๆ เลย ติดคอเขา แน่นจริง ถอนเบ็ดหลุดเลย แต่ไม่อยู่ สองรอบแล้วเมื่อคืนนี้ก็ไม่อยู่ โอ้ ปลา มีปลาอยู่ด้วยนี่ ยังไม่ตายเลย เขียดลอยมาอยู่บนนี่ โอ้ ตัวสวยอยู่ครับตัวนี้ พอได้ตัวอยู่ หมานอยู่ โอ้ นึกว่าแต่ยังไม่ได้ น้ำท่วมหมดเลย ฝนก็ตกคักตกแน่ โอ้ ไปกันต่อครับ เผื่อจะมีลุ้นอีก แต่ก็ไม่ได้หวังนะครับ ว่าฝนตกน้ำมันไหลเกิน เหยื่อก็น้ำท่วม เขียดก็ตายเยอะเลยครับ เห็นมีขยับครับ ไม่รู้เป็นอะไร ปลาไหม โอ้โห ปลาช่อนครับ ช่อนน้อยอีกแล้ว ช่วงนี้ได้แต่ของน้อยๆครับ น้อยก็เอา เก็บหมดแล้วครับ เบ็ด 26 หลัง ได้ปลา เนี่ย ได้ปลาช่อนน้อยสามตัว <laughs> โอ้ น้ำก็ท่วมหมดเลย น้ำท่วมหัวคะนา อันนี้ไม่เท่าไร แต่ว่ามันท่วมเหยื่อครับ น้ำมันขึ้นหลายเลย เหยื่อก็ตายหลาย รวมทั้งเมื่อคืนนี้ได้ เมื่อคืนอีกสอง วันนี้ตอนเช้าอีกสาม ปลาช่อนน้อย รวมแล้วได้ห้าตัวครับ ยังดีที่ได้ตัวครับ ฝนตกน้ำท่วมไว้ ตกตั้งแต่ตี 2 เนาะ จนเช้าเลย น้ำท่วมเหยื่อหมดเลย เพราะว่าใส่ทั้งลึก ใส่ทั้งด้านทั้งหัวคะนาด่านนู่น หัวคะนาด่านทั้ง ทีแรกมันก็ไม่ท่วมแล้ว ฝนตกท่วมหมดเลย ด้านนี้ไม่ค่อยได้ใส่ครับ เสียดาย ไม่คิดว่าฝนมันจะตกด้วย ไปครับ วันนี้ก็ลากันไปเพียงแค่นี้แหละครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ